เออนางเอกยิ้มสวย unfollow แฟนเก่า ปลูกต้นรักนักธุรกิจ ชาวเน็ตช่วยกันเดารัวๆทำเอาขาเผือกทำงานกันรัวๆอีกแล้ว เมื่อเพจดังเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ได้ออกมาเมาท์มอยเกี่ยวกับนางเอกยิ้มสวย คนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่โสดแล้ว เพราะดูเหมือนกำลังซุ่มปลูกต้นรักกับนักธุรกิจหนุ่ม โดยล่าสุดเพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ได้โพสต์ข้อความเมาท์มอยว่านางเอกยิ้มสวยไม่โสดเป็นเพื่อนกูแล้วมั้งตอนนี้นางเอก unfollow แฟนเก่าไปแล้ว ทั้งๆที่บอกตอนนั้นว่ายังเป็นเพื่อนกันได้ กูนี่งงเลย มีคนสงสัยว่านางจะมีหนุ่มใหม่แล้ว เป็นหนุ่มนักธุรกิจหน้าละมุนรายหนึ่ง มีการช่วยกันโปรโมทร้านให้ผู้ชายด้วย วันก่อนก็ไปออกเดทกันงุ้งงิ้ง อิดมากแม่ แต่กูฟันธง น่าจะแค่เพื่อนที่กำลังเริ่มศึกษาดูใจ ยังไม่ใช่แฟนมั้ง เพราะนางเอกขอโฟกัสงานไปก่อน ส่วนกูคงเกิดมาเพื่อโสด แล้วแดกหมูกระทะสุดท้ายก็ตายจากไป งานนี้ชาวเน็ตแห่เข้ามาเดาชื่อกันยกใหญ่ เช่น ถ้าเป็นแม่นายของบ่าวก็ดีนะ ระดับแม่นาย ต้องระดับขุนน้ำขุนนาง คนใหญ่คนโต มีศีลมีธรรม ถึงจะไปกันรอด ไม่ใช่ บอลอของฉันแน่นอน ต้องมีคนคิดว่าใช่ แต่คนนี้ยิ้มหวานนะ พอวอมั้งคะนาง เคยบอกแล้วนี่ในรายการมารี ว่ามีหนุ่มคุยแล้ว นักธุรกิจค่ะ อายุ สามสิบ ต้น นางยังเอารูปให้พิธีกรดูอยู่เลยค่ะ ไม่ใช่บอลอค่ะ ตะกี้ไปดูไอจียังตามวอเหมือนเดิม รักติดไซเรน แล้วแหละแม่เฮ้อ และอีกมากมาย แต่สรุปแล้วจะเป็นนางเอกยิ้มสวยคนไหน ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ